สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านหนองตะเภา
โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลหินเหล็กไฟค่ะ
ดนตรีดี กีฬาเด่น เน้นอาชีพ นี่คือเอกลักษณ์ประจำโรงเรียนของพวกเรา ซึ่งโรงเรียนบ้านหนองตะเภาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ตามมาตรฐานการศึกษา ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีอัตลักษณ์ประจำโรงเรียนของพวกเราคือ รักสะอาด มีวินัย ใส่ใจความพอเพียง โรงเรียนบ้านหนองตะเภา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ประถมศึกษา ไปจนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีข้าราชการครูจำนวน ยี่สิบ คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน และลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน ภายใต้การบริหารงานของนางวนิดาครุฑกาศ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตะเภา โรงเรียนบ้านหนองตะเภาจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนอย่างไร มาฟังจากท่านผู้อำนวยการกันนะคะ
หลักในการบริหารงานของโรงเรียนบ้านหนองตะเภาของเรานะคะ เรามีหลักการบริหารงานโดยใช้หลัก พี ดี ซี เอ และก็การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ซึ่งในการดำเนินงานของโรงเรียนของเรานั้น เรามีการดำเนินงานโดยที่ว่าเรามีการวางแผนในการทำแผนพัฒนาการศึกษา จะทำแผนปฏิบัติการของโรงเรียน หลังจากนั้นเราก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการในการดำเนินงานตามโครงการโดยที่เรามีการเช็คแล้วก็ตรวจสอบเป็นระยะว่าคณะครูนั้นมีการดำเนินงานตามโครงการมากน้อยเพียงใด ซึ่งโครงการต่างๆนั้นเราก็จะมีการนำมาปรับปรุงแก้ไข โดยที่เรามีการประชุมวางแผนงานร่วมกันจนกระทั่งทำให้งานของเรานั้นสำเร็จและมีประสิทธิภาพ แล้วก็จุดเน้นในการบริหารงานของโรงเรียนของเรานั้นนะคะ เรามีการเน้นในด้าน ตัวผู้เรียน ซึ่งจะเน้นให้เด็กทุกคนได้เรียนรู้ตามมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เราจะเน้นไปที่หลักสูตรทักษะงานอาชีพ แล้วก็หลักสูตรเพื่อส่งเสริมนักเรียนได้ศึกษาต่อในสายสามัญในหลักสูตรเพิ่มเติม อย่างเช่น หลักสูตรแกะสลัก หลักสูตรงานปั้น หลักสูตรศิลปะงานใบตอง ขนมอบขนมไทย แล้วก็หลักสูตรที่เรามีการส่งเสริมสำหรับนักเรียนในการศึกษาต่อในการสายสามัญ เราก็ทำหลักสูตรเพิ่มเติม อย่างเช่น วิชาคณิตศาสตร์ แล้วก็วิชาภาษาอังกฤษค่ะเรายังมีการส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน โดยที่เราจะมีการส่งเสริมให้นักเรียนแสดงอัตลักษณ์ของโรงเรียนออกมา ก็คือ รักสะอาดมีวินัยใส่ใจความพอเพียง เราจะมีการดำเนินงานตามโครงการต่างๆ จัดทำหาผู้รับผิดชอบ อย่างเช่น โครงการโรงเรียนดีนักเรียนดีไม่มีขยะ โครงการส่งเสริมการออมทรัพย์นักเรียน ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้ก็จะเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนแสดงอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของโรงเรียนออกมาได้อย่างชัดเจน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนเราได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดีรุ่นที่ หก ระดับประเทศ จากความร่วมมือของทุกภาคส่วนทั้งครูทั้งนักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ตลอดชุมชนที่เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานของโรงเรียนทำให้โรงเรียนเราเป็นที่ยอมรับ และถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านหนองตะเภาของเราค่ะ
และนี่คือผลการดำเนินงาน คือความสำเร็จที่เราภาคภูมิใจ และพร้อมที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้ครอบคลุมทุกด้าน และสร้างความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ให้กับประเทศในอนาคต ขอบคุณค่ะ